Gingham Check นี่เพลงตำนานโฟร์ตี้เลยนะ ใช่ หนูดีใจมากที่เป็นเพลงนี้ แล้วแบบ คือจะเล่าให้ฟังว่าแบบมันคือ Gingham Check ก็คือ เป็นเพลงของ General Election ของ เอ เค บี ใช่ปะ แล้วหนูก็ฉุบได้ที่เจ็ด ก็เท่ากับว่าหนูติดคามิเซเว่น หนูดีใจมากเลยนะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบคามิเซเว่นจากการแบบ General Election ก็ตาม แต่ว่า หนูก็ถือว่าหนูติดอันดับเจ็ด หนูดีใจมาก นั่นแหละทุกคน ก็เราไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสยังมีโอกาสอยู่ไหม แต่ว่าอย่างน้อยนี้มันก็คือ ถ้าตามหลักของ เอ เค บี หนูก็ติดที่เจ็ดนะ เอาจริงหนูแบบ คือการยืนศูนย์ก็คงเป็นอีกหนึ่ง ความ ฝัน แต่หนูคิดว่า มันค่อนข้างจะยากแล้วแหละทุกคน มันจะยากแล้ว หนูก็แบบไม่ ไม่แบบ ไม่อยากหวังแล้ว เพราะว่า นั่นแหละ ทุกคน หนูก็ I have nothing to say อะ ทุกคน ก็นั่นแหละ <laughs> ก็นั่นแหละ ตามนั้น คือแค่ได้ติดเซมก็ดีใจแล้ว แหละ แก อืม ใช่ อยากได้คามิเซเว่นมากกว่า อืม ก็คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่ จะ ที่หวัง <laughs> ที่คาดหวัง <laughs> นั่นแหละทุกคน ใช่ แต่หนูเชื่อว่าสำหรับทุกคนน่ะ หนูยืนศูนย์อยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม เราเป็น ที่ศูนย์ ที่ศูนย์ที่หนึ่งในใจ ไม่ ที่หนึ่งในใจมันธรรมดาไป หนูเป็นที่ศูนย์ในใจทุกคนหรือเปล่า